เออช่องนี้ เขา ทำคลิปนี้นะครับ ดูวาวา นี่ฮะ เดี๋ยวผมเนี่ยเนี่ย ด่าช่อง มิตร ใจเกเร มันชอบ ไป บอกว่าหี ฝากจัดการด้วย อ่ะและผมผิดตรงไหน ผมก็ทำคลิป คุณมาด่าเขาก่อนและเขาเป็นเพื่อนผม เออแล้วผมผิดตรงไหนอะ อะอย่างเช่นดูช่องผมอะ ดูช่องผมนะ อย่างอย่างเช่นอันเนี้ย
เน่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าตายา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง น่าจะอยู่อันด้านล่างสุดเลยนี่นะครับ ดะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันเลิกติดตามผมเลยเว้ย และดู ผมด่าช่องนี้ แล้วมันผิดตรงไหน เนี่ยเห็นไหม ฟ้องแฟนแน่ว่า เองด่าเรา เนี่ย ผมก็เนี่ย เนี่ยเห็นไหม แค่เนี้ยกูผิดที่ กูถามมึงหน่อย อะคือคือถ้ามึงไม่ทำคลิปเนี้ย กูก็ไม่ด่ามึงแล้วเข้าใจไหม ช่องกู มีการทำคลิป ไม่ใช่มาด่ากันแบบนี้ กูขอให้มึงเงียบสงบ เดี๋ยวกูลบคลิปเองเนี่ยเนี่ยมึงดูอ่ะกูลบคลิปไม่ได้อ่ะอ่ะ มึงคิดเอา เอง ปิดคลิปแหละ